มีปัญหาเรื่องโหลดเพลงมาแล้วก็ เอาไปลงแฟลชไดร์แล้วก็ไม่เล่น ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่า ทำยังไง วันนี้เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า นะ อ่ะมันจะขึ้นฟ้องนะ ไม่เล่น แต่ อันนี้คือโหลด มาลองให้ดู เราก็ต้อง มีโปรแกรม เสริมเพื่อช่วย ตัวนี้ ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้ เนี่ย ต้องมี แล้วเราคลิกเข้าไปนะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปเขาจะมีหน้าขึ้นมา ถ้าลงโปรแกรมเขาจะเราบอกเขาลงได้หรือไม่ก็โหลดมาลงก็ได้ อันนี้ เราก็คลิกเข้าไปที่ เอ็ม พี สาม เลย ทั้งที่เราโหลดมาแล้วก็คือ เอ็ม พี สาม แต่ มันเปิดไม่ได้เราก็ต้องมัน เลือกเอาสามไฟล์ที่เรานั้น แล้วก็เอามาโยนลง แล้วเราก็กำหนดโฟลเดอร์ที่จะให้เข้าไปอันนี้กดไว้ที่ โฟลเดอร์ที่แปลงแล้ว ซึ่งก็คือโฟลเดอร์นี้ พอเรากำหนดเสร็จ กำหนดคลิก เขาก็จะมีแถวให้เราเลือก นะ อาจจะไม่ชัดเพราะมัน การถ่าย กับเครื่องพวกนี้ก็จะมีปฏิกิริยาอย่างเงี้ย ไม่ว่าโทรทัศน์หรือคอมอะไรก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือก เราเลือก แปลงแล้วมันก็จะขึ้นให้เรา แต่โปรแกรมเขาดีมีให้เลือก ถ้าเราโหลดวิดีโอมาเราก็มาแปลง เรากดเข้าไปวิดีโอแต่นี่เราจะแปลงเป็น เอ็ม พี สาม ทั้งที่โหลดมาเป็น เอ็ม พี สาม แล้วนะ โหลดมาเป็น เอ็ม พี สาม แล้วแต่ก็มันเล่นไม่ได้แล้วก็มากด ตกลง แล้วเขาก็จะให้เราเริ่ม กดปุ่มเริ่ม เพื่อจะแปลงเขาจะมีสถานะให้เรา รอจนกว่ามันจะแปลงเสร็จ นี่ก็แปลง แปลงได้ทีละสองแถว ถ้าเรามีเยอะเราก็แปลงไปจนกว่ามันจะหมดทุกแถว เราค่อย มาดูกัน เขาก็จะบอกว่าเราใช้ไป กี่นาทีละ เวลาที่ใช้แปลงเนี่ย ก็คือ โปรแกรมเขาดี แต่ก็ แก้ปัญหาได้ สำหรับคนที่ โหลดเพลงชอบฟังเพลงก็ เราโหลดเป็นวิดีโอมาก็ได้ หรือโหลดเป็น เอ็ม พี สาม มาก็ได้ แล้วเรามาแปลงเอา เพราะเขามีตัวให้เราเลือก ใช้ไปแล้วสามนาที ถ้าหน่วยความจำน้อยๆก็จะเนี่ยอย่างสี่สิบเจ็ดกับเจ็ดสิบหกนี่ก็เสร็จไปแล้วสี่สิบเจ็ด แต่เจ็ดสิบหกยังไม่เสร็จ ก็เขาก็จะโหลดให้เรานี่เนี่ย หลังจากแปลงเสร็จ เขาก็จะขึ้นให้ อันนี้คือเพิ่มขึ้นลดลงอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ได้ไหม เสร็จแล้วเราก็ ล้างรายการ แล้วก็ปิด โปรแกรมไป ตัวนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวลองดู ไม่จะขึ้นมาฟ้อง ใช้ไม่ได้ แต่เรามาเอาในนี้ เรามาเอาในตัวนี้ เขาก็จะขึ้นมาให้ ตรงไหนที่เรา สามสิบ ไม่รู้ว่าจะโดน ลิขสิทธิ์ป่ะแต่ก็ เปิดให้ดู จะโหลดเป็น เอ็ม พี สาม เอามาแปลงเป็น เอ็ม พี สาม หรือว่าจะโหลดเป็นวิดีโอแล้วก็ มาแปลงเป็น เอ็ม พี สาม ก็ทำได้ ด้วยโปรแกรมนี้ โปรแกรมนี้คือเขามีให้เลือกทุกอย่าง ก็สรุปว่าเล่นได้นะ ที่เราแปลงแปลง ก็ลองทำดู เผื่อใครมีปัญหา ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แต่ ก็ ท่านที่อยากจะ เอาไปฟังในแฟลชไดร์หรือ ถ้ามันมีเยอะเราก็ลงแผ่นได้ ก็ ลองทำดู รับประกันว่าใช้ได้โปรแกรมเขาดี ก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง ลุงสมพรสอนลูก